สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับและขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวเกษตรต้นชั่วโมงกับผมตูนวรัตน์และ NJOY TV แห่งนี้นะครับวันนี้พาไปทำความรู้จักกับเรื่องของหอยลายแบบประมงอนุรักษ์กันอ่าเป็นยังไงมาติดตามกันหอยลายนี่หลายคนชอบอยู่แล้วนะฮะไปผัดโหระพาไปผัดพริกเผานะครับแล้วก็หอยลายเนี่ยช่วงหลังๆสังเกตไหมว่าตัวมันเล็กลงเรื่อยๆเพราะว่าคนจับกันถี่ขึ้นเครื่องไม้เครื่องมือในการประมงก็ทันสมัยมากขึ้นหอยยังไม่ทันโตได้ที่เลยจับมาขายซะแล้วราคาก็ตกลงคนกินก็เรียกได้ว่ากินแบบไม่สะใจนะครับทางด้านผอ.ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งตราดนะครับก็ให้รายละเอียดมาอย่างนี้ว่าธรรมชาติเนี่ยหอยลายจะอยู่ในน้ำลึกประมาณแปดเมตรโดยขุดรูฝังตัวอยู่ใต้ทรายนะประมาณยี่สิบเซนแล้วก็แต่ละปีเนี่ยจะผสมพันธุ์กันสองช่วง <laughs> น้อยจังเลยช่วงเมษาถึงพฤษภาแล้วก็สิงหาถึงพฤศจิกายนนะครับหอยลายที่สืบพันธุ์ได้เนี่ยไซส์มันจะอยู่ที่ประมาณสามเซนปลายๆเกือบสี่เซนนะครับหลังจากผสมพันธุ์ปุ๊บลูกหอยที่คลอดก็จะถูกพัดไปตามน้ำทะเลและพอโตได้ที่ระดับหนึ่งเนี่ยมันก็จะจมลงและฝังตัวลงไปหากินใต้ทรายเหมือนกับพ่อแม่นะครับซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณบ้านแหลมเทียนตำบลอ่าวใหญ่จังหวัดตราดนะฮะที่เขาพบกันพบกันมากนะครับก็จะใช้ไม้ไผ่ ปักลงไปเพื่อแบ่งเขตล้อมพื้นที่ไม่ให้คนเข้าไปจับหอยนะครับนอกจากเพื่อทำการวิจัยแล้วก็ยังส่งเสริมให้ใช้ทำการประมงด้วยคราดหอยด้วยมือเพื่ออนุรักษ์ไว้ไม่ให้จับขึ้นมามากเกินไปนะครับแถวบางแสนผมเคยเรียนอยู่ก็มีนะเขาจะคราดหอยแครงหอยลายกันนะครับส่วนใหญ่เนี่ยโหรายได้ดีมากเลยนะมีพ่อค้ามารับซื้อกิโลกรัมละสี่สิบหกบาทถึงที่เลยแล้ววันหนึ่งฮะชาวบ้านคลาดกันได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อวันนะครับก็สร้างรายได้ให้ชาวประมงทำกินนะฮะแล้วก็ยังเป็นการอนุรักษ์หอยลายธรรมชาติให้ชาวบ้านเนี่ยได้มีอาชีพทำกินอย่างยั่งยืนนะครับวิธีการก็คือเขาให้คราดหอยลายด้วยมือต้องเข้าไปแล้วเนี่ยดับเครื่องยนต์สำหรับเรือประมงด้วยนะแล้วมีการจับเวลานะครับหกโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นใครฝ่าฝืนปุ๊บถูกดำเนินคดีตามกฎหมายทันทีเพราะว่าชาวบ้านที่นั่นเนี่ยเขาเป็นหูเป็นตาให้เจ้าหน้าที่อย่างใกล้ชิดนะครับเอาละครับครั้งหน้าจะมีเรื่องอะไรมาฝากกันอีกก็ติดตามได้ที่นี่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ